ซูเราะห์อัลอิคลาส ซูเราะห์อัลอิคลาสเป็นบทบัญญัติมักกียะห์มีสี่อายะห์ ความหมายโดยสรุปของซูเราะห์อัลอิคลาส ซูเราะห์อัลอิคลาสเป็นซูเราะห์มักกียะห์ที่กล่าวถึงคุณลักษณะของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระผู้ทรงเอกะ รวมไว้ด้วยคุณลักษณะอันสมบูรณ์ทรงพอเพียงจากทุกสิ่งนอกจากพระองค์ ทรงบริสุทธิ์จากลักษณะต่างๆที่บกพร่องไม่สมบูรณ์ และจากการเป็นเพศและการเท่าเทียม ซูเราะห์ได้ตอบโต้พวกนะซอรอที่กล่าวตั้งพระเจ้าสามองค์ และตอบโต้พวกมุชริกีนที่ตั้งให้อัลลอฮ์มีลูกหลาน
بسم الله الرحمن الرحيم.
ด้วยพระนามของอัลลอฮ์ผู้ทรงกรุณาปราณีผู้ทรงเมตตาเสมอ
قل هو الله أحد الله الصمد.
จงกล่าวเถิดมุฮัมมัดพระองค์คืออัลลอฮ์ผู้ทรงเอกะ อัลลอฮ์นั้นทรงเป็นที่พึ่ง
لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
พระองค์ไม่ประสูติและไม่ทรงถูกประสูติและไม่มีผู้ใดเสมอเหมือนพระองค์ ด้วยพระนามของอัลลอฮ์ผู้ทรงกรุณาปราณีผู้ทรงเมตตาเสมอ จงกล่าวเถิดมุฮัมมัดพระองค์คืออัลลอฮ์ผู้ทรงเอกะ อัลลอฮ์นั้นทรงเป็นที่พึ่ง พระองค์ไม่ประสูติและไม่ทรงถูกประสูติและไม่มีผู้ใดเสมอเหมือนพระองค์